หญิงชรา 80 ปีแต่งงานกับภรรยาสาวอายุ 23 ปีเพื่อหวังอะไรบางอย่างจนเกิดเรื่องร้ายแรงที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ภายในบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางเมืองเก่าหญิงชราป้าเหมยวัย 80 ปียืนอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปยังสวนหย่อมที่รกครึ้มรอยยิ้มของเธอแฝงไปด้วยความคิดบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ในคำพูดทุกอย่างในบ้านของเธอยังคงเก่าแก่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมทุกเสาทุกฝาผนังจนแทบจะกลายเป็นบ้านของเธอที่เต็มไปด้วยความเงียบงันในยามค่ำคืน วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับป้าเหมย เพราะเธอจะต้องแต่งงานกับจันเพ็ญหญิงสาววัย 23 ปีผู้มาจากครอบครัวยากจนจันเพ็ญนั้นมีความฝันที่อยากจะหลุดพ้นจากชีวิตที่ยากจน และการแต่งงานกับป้าเหมยดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอทั้งสองพบกันครั้งแรกโดยบังเอิญและไม่นานจันเพ็ญก็ได้รับข้อเสนอจากป้าเหมยที่ดูแปลกประหลาดทั้งในแง่ของอายุและสถานะทางสังคมแต่สิ่งที่สำคัญคือป้าเหมยมอบคำสัญญาให้จันเพ็ญว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหากเธอแต่งงานกับเธอ จันเพ็ญหญิงสาวที่อายุน้อยกว่าและเต็มไปด้วยความฝันไม่อาจจะมองเห็นความลับบางอย่างในดวงตาของป้าเหมยที่แม้จะมีริ้วรอยแห่งวัยแต่กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ข้อเสนอที่ดูเหมือนจะไม่ธรรมดานี้กลับทำให้จันเพ็ญลังเลอยู่ไม่น้อย แต่เมื่อมองไปยังชีวิตที่แสนลำบากของตัวเองที่ไม่มีทางไปต่อเธอจึงตัดสินใจที่จะรับคำเสนอของป้าเหมยแม้ในใจลึกๆจะรู้สึกไม่มั่นใจ การแต่งงานเริ่มต้นขึ้นในวันนั้นโดยมีพิธีเล็กๆที่จัดขึ้นในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยของเก่าและเครื่องตกแต่ง ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจันเพ็ญยืนอยู่ข้างๆป้าเหมยรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหมุนไปช้าๆในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้แต่แรก นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของเราป้าเหมยพูดกับจันเพ็ญด้วยเสียงอ่อนโยนแม้ว่าแววตาของเธอจะซ่อนเร้นความหมายบางอย่างที่จันเพ็ญยังไม่สามารถเข้าใจได้ จันเพ็ญพยักหน้าช่วงเวลาที่แปลกประหลาดนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตของเธอแต่จะเป็นอย่างไรในอนาคตเธอยังไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้ก็คือชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากวันนี้ ในขณะที่การแต่งงานของพวกเขายังคงดำเนินไปความเงียบสงัดของบ้านกลับทำให้ทั้งสองคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ภายใต้พื้นผิวของความสัมพันธ์นี้อะไรบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล หลังจากการแต่งงานที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสงบป้าเหมยเริ่มแสดงให้เห็นถึงท่าทีที่ไม่เหมือนใครเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันจันเพ็ญก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับป้าเหมยไม่ใช่แค่การดูแลหรือการเป็นคู่ชีวิตตามปกติแต่กลับเต็มไปด้วยความคาดหวังบางอย่างที่จันเพ็ญยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ทุกเช้าป้าเหมยจะคอยมอบหมายให้จันเพ็ญทำงานบ้านทำอาหารและดูแลสวนหย่อมที่รกครึ้มเหมือนทุกๆวันแต่ความรู้สึกบางอย่างในตัวจันเพ็ญเริ่มเตือนว่าไม่ใช่แค่การช่วยเหลือในชีวิตประจำวันเท่านั้นที่ป้าเหมยต้องการจากเธอ วันหนึ่งขณะที่จันเพ็ญกำลังทำความสะอาดห้องใต้หลังคาเธอพบกับกล่องไม้เก่าที่ถูกซ่อนไว้ ในมุมห้องที่มืดมิดกล่องนั้นถูกปิดด้วยฝุ่นหนาและมีรอยขูดขีด จากการถูกเคลื่อนย้ายหลายครั้งเมื่อเปิดกล่องออกเธอก็พบกับแผนที่เก่าและเอกสารบางชิ้นที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับสมบัติที่หายไปจากครอบครัวของป้าเหมย แผนที่นั้นแสดงตำแหน่งที่สำคัญในบ้านหลังนี้และเอกสารที่ตามมาคือบันทึกเกี่ยวกับการตามหาสมบัติที่เคยถูกซ่อนอยู่ในที่ต่างๆภายในบ้านบางอย่างในเอกสารนั้นดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการสูญเสียของครอบครัวป้าเหมย ในอดีตสิ่งที่จันเพนไม่เข้าใจคือทำไมป้าเหมยถึงเก็บเรื่องนี้ไว้และทำไมเธอถึงเลือกจันเพนมาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ จันเพนเริ่มสงสัยว่าแท้จริงแล้วการแต่งงานนี้ไม่ใช่แค่การแต่งงานเพื่อความรักหรือการช่วยเหลือกันตามที่เธอเคยคิดแต่มีบางอย่างที่ลึกกว่านั้นที่เกี่ยวข้องกับอดีตที่มืดมนของป้าเหมยเองเธอเริ่มตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์นี้คือการช่วยเหลือหรือการใช้ประโยชน์จากกันแน่ ในวันที่ฝนตกหนักจันเพนตัดสินใจเผชิญหน้ากับป้าเหมยเมื่อพวกเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่มืดมิดจันเพนถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยว่า ป้าเหมยมีอะไรที่ป้ากำลังซ่อนอยู่หรือเปล่า ป้าเหมยหันมามองเธอด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความเงียบและจังหวะหนึ่งที่ยาวนานเกินไปป้าเหมยก็เอ่ยขึ้น บางครั้ง ความจริงก็ไม่ได้เหมาะที่จะบอกให้คนอื่นรู้หรอกจันเพน คำพูดนั้นทำให้จันเพนรู้สึกถึงบางสิ่งที่หนักอึ้งในใจเธอรู้ว่าป้าเหมยไม่ใช่คนที่สามารถเปิดเผยทุกสิ่งได้แต่กลับสงสัยว่าความลับนั้นเกี่ยวข้องกับอะไรและมันจะส่งผลต่อเธออย่างไรในอนาคต ท่ามกลางความสงบเงียบป้าเหมยยิ้มอย่างลึกซึ้งและหันไปมองออกนอกหน้าต่าง เมื่อถึงเวลานั้นเธอจะเข้าใจเอง จันเพนยังคงยืนอยู่ที่เดิมความสงสัยเริ่มทวีคูณขึ้นในใจแต่สิ่งหนึ่ง ที่เธอรู้แน่ๆคือการค้นหาความจริงนั้นจะเป็นเรื่องที่ยากและอาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน จันเพนไม่สามารถขับไล่ความสงสัยออกจากใจได้อีกต่อไปเธอไม่อาจทิ้งคำพูดของป้าเหมยที่ลอยค้างอยู่ในหัวความลับที่ถูกซ่อนไว้ลึกในอดีตของป้าเหมยทำให้ทุกอย่างดูไม่ชัดเจน ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นเรื่องของการแต่งงานเพื่อดูแลและร่วมชีวิตกันกลับกลายเป็นสิ่งที่ยากจะอธิบายและคาดเดาได้ เช้าวันหนึ่งหลังจากการสนทนาที่เงียบงันจันเพนตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงให้กระจ่างแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าเส้นทางนี้อาจจะพาเธอไปสู่สิ่งที่เธอไม่พร้อมรับรู้ก็ตามเธอเริ่มจากการย้อนรอยเหตุการณ์ในอดีตของป้าเหมย ที่ได้รับการบอกเล่าโดยผู้อื่นนึกถึงคำพูดของคนในหมู่บ้านเก่าๆที่ป้าเหมยมักจะพยายามหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องของครอบครัวและบ้านหลังเก่าๆที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่รุ่งเรืองในอดีต จันเพนไปเยี่ยมบ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในชนบทซึ่งเคยเป็นบ้านของป้าเหมยเมื่อหลายสิบปีก่อนสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขกลับกลายเป็นบ้านร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความทรุดโทรมทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนถูกเวลาทำลายจนไม่เหลืออะไรให้จดจำขณะที่จันเพนเดินสำรวจบ้านนั้นในห้องใต้ดินที่ถูกปิดมานาน เธอพบกับตู้เก็บของที่ปิดแน่นด้วยความรู้สึกสงสัยเธอพยายามเปิดมันและพบกับเอกสารที่เก่า และเก็บรักษาไว้ด้วยความระมัดระวังความลับที่เธอกำลังตามหามีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและการตัดสินใจที่ป้าเหมยต้องเผชิญ ในเอกสารนั้นมีรายละเอียดเกี่ยวกับการสูญเสียทรัพย์สมบัติของครอบครัวป้าเหมย จากการกระทำที่เกิดจากความโลภและการทรยศแม้จะมีสมบัติที่มหาศาลแต่ทุกอย่างถูกทำลายลงในพริบตาด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดและป้าเหมยเองก็ต้องรับผลจากความผิดพลาดนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้แล้ว จันเพนคิดในใจ ขณะนั้นเธอก็พบแผนที่เก่าที่บ่งบอกตำแหน่งของสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ และสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนจะหมายถึงบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการแก้แค้น ในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังจันเพนได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้เป็นเสียงของป้าเหมยที่เดินเข้ามาในห้องใต้ดิน โดยไม่พูดอะไรเลยในขณะที่เธอเข้ามาใกล้ สิ่งที่เธอค้นพบคือการเดินทางที่เธอไม่สามารถย้อนกลับได้ ป้าเหมยพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน จันเพนหันมามองป้าเหมยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และในขณะนั้น เองที่ป้าเหมยได้เปิดเผยความลับบางอย่างที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อน มันไม่ใช่แค่สมบัติแต่มันคือการแก้แค้นที่ต้องทำให้สำเร็จ ป้าเหมยกล่าว ด้วยท่าทีที่สงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ คำพูดของป้าเหมยทำให้จันเพนรู้สึกถึงความท่วมท้นในใจสิ่งที่เธอค้นพบในวันนี้คือการดำเนินการที่มืดมนและอันตรายเกินกว่าจะกลับไปแก้ไขทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งงาน หรือการดูแลแต่เป็นการเดินตามแผนการที่ซ่อนเร้นมานานหลายสิบปี และตอนนี้จันเพนรู้ดีว่าเธอไม่มีทางหันหลังกลับได้อีกต่อไป หลังจากวันนั้นที่จันเพนเปิดเผยความลับของป้าเหมยเธอกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในใจทุกสิ่งที่เธอเคยรู้สึกว่ามันเป็นความจริงในชีวิตกลับเปลี่ยนแปลงไปในทันทีการแต่งงานที่เธอเคยคิดว่าเป็นเรื่องของความรัก และการดูแลกลับกลายเป็นการเดินตามแผนการที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในวันต่อมาเมื่อป้าเหมยไม่อยู่บ้านจันเพนเริ่มทำสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอค้นหาทุกสิ่งในบ้านที่อาจจะเกี่ยวข้องกับแผนการของป้าเหมย โดยเฉพาะสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ป้าเหมยอาจจะคอยดูแล ให้เธอทำตามคำสั่ง แต่นับจากวันนี้ไปจันเพนไม่อาจปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในกรอบของความต้องการที่ไม่รู้จบนี้ เมื่อเช้าวันหนึ่งป้าเหมยกลับมาที่บ้านก่อนเวลาจันเพนกำลังยืนอยู่หน้าห้องใต้ดินที่ป้าเหมยเคยพาเธอไปเมื่อครั้งก่อน แต่จันเพนไม่ยอมเปิดประตูในทันทีเธอคิดถึงทุกคำพูดที่ป้าเหมยบอกไว้และสงสัยว่าความลับที่เธอค้นพบจริงๆแล้ว จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่เธอจะได้รับจากการเป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ ทำไมป้าถึงต้องการสิ่งนี้ จันเพนถามตัวเองในใจขณะที่มือของเธอกำลังจับลูกบิดประตูและหันไปมองป้าเหมยที่ยืนอยู่ข้างหลัง ป้าเหมยมองเธอด้วยสายตาที่เงียบสงบและกล่าว จันเพนสิ่งที่เราทำวันนี้จะเป็นผลดีในอนาคตฉันแค่ต้องการให้เธอเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ทำไปล้วนมีเหตุผล คำพูดของป้าเหมยทำให้จันเพนรู้สึกถึงความขัดแย้งในใจท่ามกลางความสงบของบ้านนี้ทุกอย่างกลับซ่อนความจริงที่มืดมนและอันตรายเกินกว่าจะรับมือได้จันเพนไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่สามารถหยุดความสงสัยและความรู้สึกผิดที่เริ่มกัดกินจิตใจของเธอ คืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันในห้องทานอาหารใหญ่ป้าเหมยพูดขึ้นมาในท่าทีที่ดูไม่รีบร้อนนัก จันเพนการที่เธอตัดสินใจแต่งงานกับฉันไม่ใช่แค่การแก้ไขปัญหาของเธอเอง แต่ยังเกี่ยวข้องกับการทวงคืนสิ่งที่สูญเสียไปจากครอบครัวเรา จันเพนรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในทุกคำพูดของป้าเหมยแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่สามารถขัดขืน หรือถามอะไรต่อได้ท่าทีของป้าเหมยนั้นมั่นคงและไม่เปิดช่องว่างให้จันเพนได้ซักถามถึงแผนการที่เธอกำลังร่วมมือไปด้วย การทำหน้าที่เป็นภรรยาของป้าเหมยไม่ใช่แค่การช่วยเหลือคนแก่แต่กลับเต็มไปด้วยภารกิจที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับป้าเหมยเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ไม่สามารถหันหลังกลับได้ท่ามกลางการเติบโตของความตึงเครียดในบ้านหลังใหญ่แห่งนี้ความสงบที่ดูเหมือนจะไม่มีวันหมดสิ้นกลับเต็มไปด้วยความท้าทายที่ยากจะประเมิน จันเพ็ญเริ่มตระหนักว่าเธอได้ตกลงในข้อตกลงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกต่อไปแม้ว่าในใจของเธอจะเริ่มสงสัย และไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่เธอก็รู้ดีว่าหนทางที่เธอก้าวไปนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและการสูญเสียที่ไม่อาจคาดเดาได้ ในวันที่ทั้งสองออกไปสำรวจรอบบ้านป้าเหมยได้แนะนำจันเพ็ญ ให้รู้จักกับสถานที่ต่างๆที่ซ่อนความลับไว้ทุกมุมมองของบ้านรวมถึงห้องลับที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็นเมื่อจันเพ็ญเดินไปตามเส้นทางที่ป้าเหมยชี้นำก็รู้สึกถึงความผิดปกติที่มีมากกว่าความเรียบง่ายของการดูแลบ้าน และมันก็กลายเป็นสัญญาณที่ทำให้เธอรู้ว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่การทำหน้าที่สามีภรรยาแต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินตามแผนที่เธอไม่มีทางหลีกหนีจากมันได้ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ความสัมพันธ์ระหว่างจันเพ็ญกับป้าเหมยยิ่งทวีความตึงเครียดมากขึ้นทุกครั้งที่จันเพ็ญพยายามสอบถามเกี่ยวกับแผนการและสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ป้าเหมยจะหลีกเลี่ยงคำถามนั้นอย่างชำนาญทำให้จันเพ็ญเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในเกมที่ไม่มีทางออก ในคืนหนึ่งขณะที่บ้านหลังใหญ่เงียบสงบป้าเหมยเดินเข้ามาหาจันเพ็ญในห้องนั่งเล่นด้วยท่าทีที่ไม่เคยมีมาก่อนความเงียบที่ตึงเครียดแผ่ซ่านไปทั่วห้องก่อนที่ป้าเหมยจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา จันเพ็ญฉันรู้ว่าเธอกำลังสงสัยอยู่ คำพูดนั้นทำให้จันเพ็ญสะดุ้งเล็กน้อยแม้ว่าจะเตรียมตัวไว้แล้วแต่ก็ไม่สามารถหยุดการเต้นของหัวใจที่เต้นแรงจากความกลัวและความรู้สึกที่ว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆฉันไม่อยากให้เธอรู้เรื่องนี้ป้าเหมยกล่าวขณะนั่งลงข้างๆจันเพ็ญแล้วจ้องไปที่เธออย่างลึกซึ้งแต่ในที่สุด เธอก็คงต้องรู้ความจริง จันเพ็ญเงียบไปสักครู่ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงที่มีทั้งความสับสนและความหวาดกลัวความจริงที่ป้าพูดถึงคืออะไร ป้าเหมยถอนหายใจลึกๆแล้วหันไปมองออกไปข้างนอกหน้าต่างเหมือนกำลังหวนคิดถึงบางสิ่งในอดีต มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของครอบครัวเราการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้ฉันต้องเลือกเส้นทางที่เธอไม่อาจเข้าใจ จันเพ็ญเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชัดเจนแต่กลับรู้สึกว่าเธอกำลังจะได้รับคำตอบที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลายปีที่แล้วครอบครัวเรามีทุกอย่าง แต่ความโลภของคนในครอบครัวทำให้เราสูญเสียทุกสิ่งฉันสูญเสียทั้งความรักทั้งทรัพย์สมบัติที่เคยมีป้าเหมยพูดเสียงต่ำฉันได้ทำผิดพลาดหลายครั้งในชีวิต แต่มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเรียกคืนบางสิ่งที่หายไป จันเพ็ญเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่ป้าเหมยพูดถึงไม่ใช่แค่ความสูญเสียในครอบครัวเท่านั้นแต่เป็นการที่ครอบครัวของป้าเหมยถูกหักหลังและถูกทรยศจากคนที่ใกล้ชิดที่สุด นั่นคือต้นเหตุที่ทำให้ป้าเหมยเลือกที่จะเดินทางสายนี้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นฉันต้องทำให้มันจบลงให้ได้จันเพ็ญป้าเหมยกล่าวพร้อมกับยิ้มออกมาอย่างขมขื่นสิ่งที่ฉันทำวันนี้คือการแก้แค้นและเธอก็คือส่วนหนึ่งของแผนนี้ จันเพนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอเริ่มรู้แล้วว่าแผนการที่ป้าเหมยพูดถึงไม่ใช่แค่เรื่องของสมบัติ หรือการเรียกคืนสิ่งที่สูญหายแต่เป็นการที่เธอต้องถูกดึงเข้าไปในเกมแห่งการแก้แค้นที่ไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ การแต่งงานของเราไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลหรือความรัก มันคือการทำให้ทุกอย่างกลับมาสู่ที่เดิม ป้าเหมยกล่าวตอบพร้อมกับจ้องตาจันเพนและเธอก็เป็นส่วนสำคัญของแผนนี้ คำพูดนั้นทำให้จันเพนเริ่มเข้าใจบางสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เธอเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมที่ป้าเหมยวางแผนไว้นานหลายปีขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเธอไม่มีทางเลือกและถูกบีบให้ทำตามแผนการนั้น เธอจะต้องช่วยฉันให้สมบัตินั้นกลับมา ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร ป้าเหมยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและไม่ยอมให้มีการปฏิเสธ จันเพนนิ่งเงียบไปเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้แค้นธรรมดาแต่เป็นการทวงคืนสิ่งที่ถูกพรากไปจากครอบครัวป้าเหมย ซึ่งมันจะพาเธอไปสู่การตัดสินใจที่ยากลำบากที่จะไม่สามารถย้อนกลับได้อีกต่อไป การเปิดเผยความจริงในคืนนี้ทำให้จันเพนได้รู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถหลีกหนีได้อีกแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของการเดินตามเส้นทางที่ไม่อาจหันหลังกลับได้ เวลาผ่านไปอีกหลายวันจันเพนรู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหลีกหนีเธอเริ่มเข้าใจถึงแรงกดดันที่ป้าเหมยกำหนดให้เธอ ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถถอนตัวจากแผนการที่ถูกวางไว้แม้จะพยายามหาทางออกหลายครั้งแต่ก็รู้สึกว่าแผนการทั้งหมดถูกล้อมกรอบให้เธอต้องเดินไปข้างหน้าโดยไม่สามารถย้อนกลับ ทุกเช้าป้าเหมยจะบอกให้จันเพนไปสำรวจพื้นที่ต่างๆของบ้านหลังใหญ่เพื่อค้นหาสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ตามแผนแต่ในทุกครั้งที่จันเพนพบเจอสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นเบาะแสมันกลับไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดหวังเลยสักครั้งทุกๆการค้นหากลายเป็นความพยายามที่ต้องฝืนใจแต่ก็ทำให้เธอเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ป้าเหมยต้องการไม่ใช่แค่สมบัติแต่เป็นการคืนสิ่งที่สูญเสียไปจากความโลภของผู้คนในอดีต คืนหนึ่งหลังจากการสำรวจที่ไม่คืบหน้าจันเพนกลับไปที่ห้องของเธอและนั่งคิดทบทวนถึงสิ่งที่ได้รู้จากป้าเหมยคำพูดของป้าเหมยยังคงก้องอยู่ในหัวเธอการแต่งงานของเราไม่ใช่แค่การดูแล มันคือการทำให้ทุกอย่างกลับมาสู่ที่เดิม คำพูดเหล่านั้นทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวเองว่าเธอกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ในคืนนั้นจันเพนตัดสินใจผันใจกับป้าเหมยและถามคำถามที่เธอคิดไว้หลายครั้งแต่ไม่เคยถามออกไป ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องใช้ฉันเป็นเครื่องมือในแผนการของป้า เสียงของจันเพนสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ป้าเหมยยืนเงียบอยู่ที่ประตูห้องรอยยิ้มที่มักจะดูอบอุ่นกลับแฝงด้วยความเหงาหงอยเธอเดินเข้ามาใกล้จันเพนและนั่งลงข้างๆ เธอคงไม่เข้าใจหรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะต้องสูญเสียทุกสิ่งที่เคยมีและต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ป้าเหมยเริ่มพูดเสียงเบาแต่ทุกคำของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์ที่จันเพนไม่เคยเห็นมาก่อน ในชีวิตของฉัน ฉันสูญเสียความรักความสุขและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อในมนุษย์เอง ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังมันลึกเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ จันเพนรู้สึกถึงความเศร้าและความเจ็บปวดในคำพูดของป้าเหมยแต่เธอก็ยังไม่สามารถยอมรับได้ว่าการแก้แค้นจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ป้าอาจจะคิดว่าแผนการนี้จะช่วยป้าได้ แต่ในใจของฉัน มันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลย จันเพ็ญพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ถ้าเราเดินทางนี้ไปจนสุดทางเราจะได้อะไรกลับคืนมาบ้าง ป้าเหมยมองจันเพ็ญด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความเศร้าแต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความมั่นใจ สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่แค่การแก้แค้นแต่เป็นการทำให้สิ่งที่สูญหายกลับมามีค่าอีกครั้ง ป้าเหมยหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ และถ้าเธอไม่ทำตามแผนนี้ เราจะสูญเสียไปหมด ทุกอย่างจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม จันเพ็ญรู้สึกว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกของชีวิตสิ่งที่เธอต้องเลือกในตอนนี้ ไม่ใช่แค่การเลือกว่าจะอยู่กับป้าเหมย หรือไม่แต่เป็นการเลือกว่าจะยอมตกเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นของป้าเหมย หรือจะหาทางเดินของตัวเองแม้ว่าการตัดสินใจนี้จะหมายถึงการสูญเสียความสัมพันธ์และความมั่นคงที่เธอเคยรู้จัก ฉันจะไม่กลับไปในเส้นทางนั้น จันเพ็ญพึมพำเบาๆก่อนจะลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินออกไปจากห้อง คืนนี้จันเพ็ญตัดสินใจแน่วแน่เธอจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้อีกต่อไปแต่ก็รู้ว่าเส้นทางที่เธอเลือกเดินนั้นจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและอุปสรรคที่ไม่อาจหลีกหนีได้ความสัมพันธ์ที่เคยมีกับป้าเหมยจะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลและจันเพ็ญจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ ขณะที่เธอเดินออกไปจากห้องป้าเหมยมองตามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความผิดหวังสิ่งที่ทั้งสองคนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้แค้นหรือการหวนคืนสิ่งที่สูญหายแต่เป็นเรื่องของการเดินทางในโลกที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดและการสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับ จันเพ็ญยืนอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ของบ้านหลังใหญ่ภายในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความสงบ และความอบอุ่นกลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบเหงาและความตึงเครียดราวกับกำลังรอวันแห่งการพังทลายความสงบที่เคยมีกลับดูเหมือนเป็นสิ่งหลอกลวงเมื่อต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ไม่สามารถย้อนกลับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจันเพ็ญพยายามหาทางหนี จากแผนการของป้าเหมยเธอเริ่มที่จะหันไปหาคนที่อาจจะช่วยเธอได้แต่ไม่ว่ากับใครทุกทางออกที่เธอคิดก็ถูกขวางกั้นด้วยสิ่งที่ป้าเหมยได้วางแผนไว้ล่วงหน้าทุกย่างก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าไม่ได้หมายถึงการหลุดพ้นจากการควบคุมของป้าเหมยแต่กลับยิ่งทำให้เธอต้องยอมรับความจริงที่อาจจะเกินกว่าที่เธอจะรับมือได้ คืนหนึ่งขณะที่จันเพ็ญนั่งอยู่ในห้องของตัวเองป้าเหมยเดินเข้ามาพร้อมกับใบหน้าที่แฝงไปด้วยความมั่นใจและแววตาที่ไม่สามารถซ่อนความเจ็บปวดที่สะสมมานานหลายปี จันเพ็ญถึงเวลาที่เธอจะต้องตัดสินใจป้าเหมยพูดอย่างไม่รีบร้อนพร้อมกับยืนอยู่ตรงหน้าเธอจะอยู่ข้างฉันและช่วยทำให้แผนการของเราสำเร็จหรือเธอจะหันหลังให้กับทุกสิ่งที่เราเคยสร้างมา คำถามนั้นทำให้จันเพ็ญรู้สึกถึงความกดดันที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกว่าเส้นทางที่เธอเลือกเดินในตอนนี้ไม่ใช่แค่การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แต่ยังหมายถึงการเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะทำให้เธอต้องเสียทุกสิ่งไป ทำไมป้าไม่สามารถปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติจันเพ็ญถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียด ทำไมต้องเดินตามแผนการนี้ทำไมไม่ปล่อยให้สิ่งที่สูญหายไปได้อยู่ในอดีต ป้าเหมยยิ้มออกมาท่ามกลางความเงียบและกล่าวอย่างหนักแน่นจันเพ็ญคนเราไม่สามารถปล่อยให้ความเจ็บปวดจากอดีตอยู่ในอดีตได้ ความเจ็บปวดนั้นมันติดอยู่ในหัวใจและมันจะทำให้เราต้องกลับมาทวงสิ่งที่เคยสูญเสียไป จันเพนเงียบไปเธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกที่จะหลีกหนีจากความต้องการของป้าเหมยได้แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มรู้สึกถึงความสูญเสียที่มองไม่เห็นในใจของเธอเองก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่ได้เลือกทางที่ถูกต้องตั้งแต่แรก ฉันไม่สามารถอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความแก้แค้นได้อีกต่อไป จันเพนพึมพำถ้าฉันทำตามแผนของป้าไป ฉันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดนั้นเอง ป้าเหมยก้มหน้าลงช้าๆแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แทบไม่สามารถได้ยิน ฉันเข้าใจ แต่ถ้าเธอเลือกที่จะหันหลังให้กับทุกสิ่ง มันจะทำให้เราทั้งสองสูญเสียทุกอย่างที่เรามี จันเพนรู้สึกถึงน้ำหนักของคำพูดนั้น ในขณะที่ป้าเหมยยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความเงียบที่ท่วมท้นไปด้วยอารมณ์ต่างๆที่ทับถมกันอยู่ มันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้ว จันเพนทุกสิ่งที่เธอทำในวันนี้จะกำหนดอนาคตของเราไปตลอดกาล จันเพนยืนนิ่งอยู่กลางห้องเธอกลับรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอนั้น ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้ว แม้จะพยายามที่จะหลีกหนีจากแผนการของป้าเหมย แต่ดูเหมือนว่าทุกเส้นทางที่เธอเลือกจะเต็มไปด้วยการหลอกลวง และความสูญเสียที่รอเธออยู่ ในคืนนั้นเมื่อทุกสิ่งลงตัวและจันเพนรู้สึกถึงความสิ้นหวังในหัวใจเธอก็ได้ทำการตัดสินใจ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอตลอดไปการเลือกที่จะไม่ทำตามแผนการของป้าเหมยก็เท่ากับการยอมรับการสูญเสียในทุกๆ ด้าน เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่แสงแดดเริ่มส่องลงมาที่บ้านหลังใหญ่ จันเพนเดินไปที่ประตูทางออกแต่ก่อน ที่จะเปิดประตูเธอหันกลับไปมองภาพที่เคยคุ้นตาภาพของบ้านหลังใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำทั้งดีและร้ายที่ฝังลึกในใจเธอ เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรสิ่งที่ตามมาก็คือจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะต้องจบลงที่นี่ ไม่มีทางกลับไปอีกแล้ว